สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ แหนมซี่โครงหมูนะครับพอดีไปตลาด ไปเจอซี่โครงหมูอ่อน นะครับก็เลย คิดไอเดียอยากจะทำเป็นแหนมซี่โครงหมูเก็บไว้กินนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศ ร้อนนะครับจะเข้าสู่เดือนเมษายนก็เลยมาทำ ของเป็นทั้งกับแกล้มและเป็นทั้งกับข้าวได้นะครับนี่ครับ ซี่โครงหมู อ่อน นี่อยู่สักประมาณ น่าจะหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็มี กระเทียมนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะไปแช่น้ำนะครับให้มันแตกแยกจากกันนะครับแล้วเราก็จะไปขยำ ใส่กับหมูของเราและนี่ครับ เกลือ อันนี้เป็นเกลือภูเขานะครับพอดีช่วงนั้นผมไปเที่ยวทางแถบ ภาคอีสานก็เลยไปทางวังสะพุงแถวเมืองเลยนะครับขึ้นไปบนเขา ไปเจอคนแก่ๆเขานั่งขายอยู่ข้างทางนะครับก็เลยซื้อเข้ามา ถุงผมไม่แน่ใจครับตอนนั้นถุงกี่บาทนะครับ เป็นเกลือป่น อืม นี่ เกลือป่นภูเขานะครับเพื่อนๆไม่ใช่เกลือสมุทรนะครับ เป็นเกลือจาก น้ำที่มันซึมออกมาจาก ใต้ดินบนภูเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอามา หมักผสมกับ เจ้าซี่โครงหมูอ่อนของเรา เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ ครับหลังจากที่เรา โขลกกระเทียมนะครับแล้วก็ ใส่ กระเทียมนี่สองหัวใหญ่นะครับเพื่อนๆเป็นกระเทียมจีนนะครับสองหัว สองหัวใหญ่ ใส่กระเทียมเยอะก่อนก็จะทำให้ แหนมของเราเป็นไวขึ้น นะครับ แล้วก็ตัก เกลือ นี่ครับ เกลือน้อย หมูก็เน่า เกลือมาก หมูก็ไม่เป็นแหนมนะครับสักประมาณแค่นี้ ช้อนกะอีก ปลายช้อน แล้วก็ใส่ด้วย ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้นะครับ มันจะได้แยกตัวจากกัน ใส่ข้าวเหนียวมันจะทำให้ เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป ในแหนมของเรา นี่ครับกะดูนะครับ มาตราวัด มาตราตวงไม่มีนะครับกะเอา นะครับ หลังจากนั้น เราก็ ขยำนะครับนี่ครับ ใส่ถุง พลาสติกเลยนะครับขยำ นวดนวดให้มันเข้ากัน นะครับ นี่ บางคนเขาก็ใส่ น้ำตาลทรายด้วยนะครับ แต่ผมไม่อยากใส่ นี่สูตรของผมก็มีแค่นี้ นะขยำ แล้วเราก็ใส่ ถุง หรือใส่ ภาชนะที่เป็นกล่องก็ได้ครับ หมักไว้ในตู้เย็น ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนก็ประมาณสัก สองถึงสามวันนะครับ ก็ได้กิน ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวก็ประมาณสัก สามถึง สี่วันนะครับก็เป็นแหนม ทอดกินกับ ขิงอ่อนนะครับแล้วก็มี พริกมั่ง เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับแล้วก็ กับข้าวก็ได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ เป็น เมนูยอดฮิต ใน ร้านอาหารนะครับ นี่ครับขยำ รับรอง อร่อยแน่ครับสูตรผม นี่ครับ เป็นวิธีการ ถนอมอาหารอย่างหนึ่งของ คน อีสานคนไทยคนเหนือ ก็ทำกันครับแบบนี้ บางคนก็ใช้ข้าวสวยนะครับ ข้าวหอมมะลิ ข้าวสวยแทนข้าวเหนียว บางคนที่มีข้าวเหนียวก็ ใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ในการทำอาหาร ไม่มีอะไรเป็นที่ตายตัวนะครับเราสามารถ ประยุกต์ได้แล้วแต่ในพื้นที่นั้น แต่ละพื้นที่นะครับ อย่างนี้ก็ทำขายก็ได้ครับเพื่อนๆนี่ครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ ตักใส่ถุง แล้วยางวงรัดไว้หรือไม่ก็ใส่ กล่องพลาสติกนะครับ แช่ตู้เย็น แล้วก็กลับมาดูตอน ทอดกันอีกทีเดี๋ยวผมจะ ตักใส่กล่อง แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ แล้วก็ตัก ใส่ถุง พลาสติกไว้ เวลากินเราก็ แกะถุงมา ทอด กินกับแหนมเอ้ยกินกับ ขิง นะครับ แล้วก็ กินกับ พริกขี้หนูนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้แล้วก็ เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ จะสอนวิธี นี่แล้วก็ไล่ไล่ไป ให้มันตึง แล้วก็ค่อยๆ พับ นั่น พับถุง นะครับนี้ ก็ ยางวง รัด อืม อยากกินก็เอา ออกมาทอดกิน นี่ นี่ครับ แช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก สองถึงสามวันเราจะมาทอดกินนะครับ ช่วงหน้าร้อนถ้าหน้าฝนก็ประมาณสัก สามถึงสี่วันนะครับก็ ออกมาทอดกินนะครับ ผมก็จะตักใส่ถุง ให้ทั้งหมดนี่นะครับ ตักใส่ถุงให้หมดแล้วก็ กลับมาดูกันอีกทีครับตอนที่ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆแหนมซี่โครงหมูเรา แล้วเราก็ เอากลับเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ รอสักประมาณ สองถึงสาม วัน ก็ออกมาทอดนะครับ ในวันที่ ผมเอาออกมาทอดแต่ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับทำง่ายๆครับลองทำตามกันดูครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ กินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธี สอนให้ทำ เมนู มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ วันนี้ก็มาสอนทำแหนมซี่โครงหมูผมก็ขอจบคลิปไปตรงนี้ครับแต่วันที่มันเป็นแหนมแล้วแล้วผมเอามาทอดนี่แต่ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับมาดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงและหน้าตามันจะเป็นยังไง นะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ